ครับสวัสดี พี่น้องประชาชนคนไทยที่รักเฮียทุกท่านครับสวัสดีครับ
พี่น้องครับก่อนที่ผมจะได้ซักซ้อมกับพี่น้องทั้งหลาย ถึงขั้นตอนการยิงใส่ประชาชน
ผมรบกวนข้างหน้านะครับถ่ายรูปเสร็จแล้วกรุณานั่งลงนิดหนึ่งนะครับพี่น้องที่อยู่ข้างหลังจะได้สามารถชมเฮียตัวหนึ่งได้ตามสะดวกนะครับขอขอบคุณครับ
ผมจะเรียนกับพี่น้องครับว่าที่ไอ้นายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นความผิดที่ยิ่งใหญ่ความผิดอุกฉกรรจ์นี่ไม่ใช่เหตุที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญหรืออารมณ์ชั่ววูบแต่เป็นการกระทำของฆาตกรที่หวังจะฆาตกรรมประชาชนครับ
ผมเนี่ยเฮียตัวหนึ่ง
ไอ้อภิสิทธิ์ฆ่าคน
ขอความกรุณาว่ามอบไว้ให้กับท่านสุเทพนะครับก็ได้นะครับแล้วก็มีเพื่อนเฮียอีกหลายท่านที่เดินทางมาในวันนี้นะครับ
เมื่อนายอภิสิทธิ์ก่อความผิดโดยไม่ยำเกรงกฎหมายบ้านเมือง ไม่สนใจกฎหมายใดๆทั้งสิ้น
ส่วนใครอยากหอมแก้มท่านท่านเที่ยงรออยู่ข้างหลังครับ
นายอภิสิทธิ์ดีแต่พูดนายอภิสิทธิ์ผมพูดบ้าบ้าบอบอผิดผิดถูกถูก
กับเฮีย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 
ยังไม่หยุดครับ
กับเฮียเฮียกับเฮียเฮียกับเฮียเฮีย
นายอภิสิทธิ์เตรียมอาวุธมาครบเตรียมการมาก่อนฆ่าประชาชน
ผมเนี่ยถ้ารับทุกดอกนี่กลัวว่าจะไปยืนในคุก
ทำไมที่ไอ้อภิสิทธิ์ทั้งฆ่าคนแล้วก็ยิงใส่ประชาชนก็อย่าอยู่กันเลย
ก็ถ้าใครอยากจับมือจับมือท่านเฮียแทนก่อนนะครับ
ไอ้อภิสิทธิ์พ่อมันมาด้วยก็ช่างมัน
ที่พยายามมาขัดขวางการเปิดเวทีเฮีย แต่ผมว่าที่พี่น้องอยู่ในที่นี้ทั้งหมด ส่งเสียงดังๆให้รู้หน่อยครับว่าคุณหยุดเฮียไม่ได้คุณหยุดเฮียไม่ได้ เฮีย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 
ไม่รู้ไม่เข้าใจ
เฮียเฮียเฮีย
ไม่รู้ไม่เข้าใจ
เงียนเว้ยเงียน
ไม่รู้ไม่เข้าใจ
เฮียเฮียเฮีย
เงียนจริงๆ
ไม่รู้ ไม่เข้าใจ
เฮียเฮีย เฮีย